ค่ะ ตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะ
ของไฟ
ทางนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ มา
โอเคนะคะ
คำถามอย่างไรดีคะ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา บี เอ็นเคโฟร์ตี้แอทค่ะ
บี เอ็นเค โฟร์ตี้ค่ะ ฮูปค่ะ
เฌอปรางค่ะ
จีจี้ค่ะ
วีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็อยู่ที่งาน We Need We Talk to You นะคะ บี เอ็น เค Governance Token นะคะ พวกเราก็ดีใจมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ ๆ สื่อทุก ๆ คนที่ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้มาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นพวกเรามีโทเค็นเป็นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้กิจกรรมต่างๆ ของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท กันได้ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนๆ ให้แฟนๆ ได้สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราไม่ได้มากยิ่งขึ้นในคอนเซปต์ของ Good Governance Decentralization นะคะ ก็เป็นอะไรที่พวกเราตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการใช้ผ่านแอปพลิเคชัน iAM โฟร์ตี้แอท ที่มีมาอยู่แล้ว ที่ปกติพวกเราจะใช้ในการไลฟ์ในการแสดง theater นะคะ โชว์ให้ทุกคนได้ดูไม่ว่าจะย้อนหลังหรือว่าเป็นไลฟ์สดเลยนะคะ รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็น Exclusive Content ที่จะอยู่ในแอปพลิเคชัน iAM โฟร์ตี้แอท นะคะ หลังจากนี้ก็จะมีเรื่อง Wallet เข้ามาเป็นแอปพลิเคชันใหม่หรือตัวเมนูเพิ่มเข้ามาใน iAM โฟร์ตี้แอท Application ให้ทุกคนได้สามารถใช้งานแล้วก็มีส่วนร่วมในการโหวตหรือว่าช่วยกำหนดทิศทางอะไรหลาย ๆ อย่างในวงได้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าเลือกเพลงอะไรอย่างนี้ หรือว่าเลือกชุดรถโชว์ก็มีการทดลองใช้ไปแล้วตอนนั้นก็เป็นการโหวตว่าเอ้ย member ที่ชื่นชอบใน Gen สาม ในวันเปิดตัววันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นใครซึ่งฮูปก็ได้ไปยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะใช้งานแล้วก็เราได้ทดลองเริ่มทดลองระบบไปแล้ว ก็ได้เจอปัญหาต่างๆ ทางทีมหลังบ้านก็พัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มเติม แล้วก็จะเตรียมรับมือให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ากิจกรรมที่จะมาถึงหลังจากนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
ใช่ไหม
จี อี ค่ะ ก็คือ General Election นั่นเอง ก็จะเป็นการใช้โทเค็นของเราเนี่ยแหละที่ที่ได้ลองใช้กันมาเนี่ย บอกเลยว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ เปิดตัวด้วยงานนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะใช้ในงานนี้เป็นหลักเลยนะคะ ก็มาร่วมโหวตแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ member กันได้ในงานนี้ในอนาคตข้างหน้าอีกไม่นาน มีนานเอ้ยมีนานี้แล้ว
อันอันใกล้
ใช่ มีนานี้แล้วนะคะ
ใกล้มากใช่ค่ะ
ในอีกไม่กี่อาทิตย์เองนะคะค่ะไงก็ฝากด้วยนะคะกับแอปพลิเคชัน iAM โฟร์ตี้แอท แล้วก็ บี เอ็น เค Token ซึ่งในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติม ซึ่งมันก็ต่อยอดได้อีกเยอะมากๆ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมน้องวีตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะทำให้หนูได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นเพราะมันค่อนข้างจะใกล้ตัวมากแล้ว
อือฮึแล้วก็เหมือนบางทีเล่นเกมก็อาจจะมีส่วนอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้
ใช่ได้ยินมาว่าบางเกมก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกคริปโต
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนมีการเตรี รียมตัวกันยังไงบ้างคะ
ในการที่จะใช้งานเหรอคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการศึกษา
ใช่เหมือนภายในก็มีการเรียนรู้กันอยู่เสมอแบบว่ามีคอร์สสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
member ด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โทเค็นแล้วก็เหรียญอื่นๆในอนาคตหรือตลาดนี้มันคืออะไร มันคือการลงทุนแบบไหน ความเสี่ยงมันสูงประมาณไหน ใครได้เริ่มลองเข้ามาใช้กันแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือในอนาคตจะมีเหรียญที่มากกว่าโทเก้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแค่นี้
แค่แค่
หมายถึงโทเค็นอื่นๆเดียว
มีแค่อันนี้เดียว อาจจะมีของ ซี จี เอ็ม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองลองเจอกันอีกทีนึงนะคะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่ของ บี เอ็น เค Token ขึ้นมาที่ใช้แอปพลิเคชัน I am สี่สิบแปด อย่างเดียวค่ะ ของพวกเรา บี เอ็น เค ค่ะ
ความรู้สึกเราเมื่อเรามีเหรียญ บี เอ็น เค Token เป็นของตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องอะไรที่ใหม่เหมือนกันเนาะสำหรับพวกเรา
ใช่ใช่ใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกงง
อืม
งง
ใช่ งงมากว่า เอ๊ยยังไงกันดี เราจะใช้ขนาดไหน แต่ง่ายๆก็คือเหมือนปกติเราเป็นการแลกเปลี่ยนในรูปแบบของเงินตราอย่างเดียว แต่อันนี้ก็คือสิทธิพิเศษต่างๆ จะถูกใช้ในรูปแบบของโทเค็นมากขึ้นนะคะ ในอนาคตก็ไม่ว่าจะเป็นบัตรจับมือ บัตร two shot หรือว่าไอ้อย่างกิจกรรม จี อี อย่างเงี้ยก็จะใช้ผ่านโทเค็นเป็นหลักเลยค่ะ
หลังจากวันนี้แล้วจะมีกิจกรรมแบบแจกโทเค็นอะไรอย่างนี้ให้แบบแฟนคลับได้ร่วมกับ บี เอ็น เค อีกไหมคะ
มีตลอดเลยใช่
ใช่
ก็มีอยู่เรื่อยๆเนาะ
ไหม
ทุกคนก็สามารถติดตามได้นะคะ ได้ทุกกิจกรรมทุกอีเวนต์ของที่พวกเราไปเลยค่ะ
ใช่ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า AirDrop เป็นอย่างที่หนึ่งเป็นรูปแบบ
ใช่
AirDrop นะคะ อย่างที่สองเป็น Premium AirDrop ซึ่งจะมากับสินค้าในซิงเกิลที่เท่าไหร่คะ
ซิงเกิลที่สิบเอ็ด
ซิงเกิลสิบเอ็ดใช่
ใช่ ซิงเกิลที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีมาพร้อมกับซิงเกิลที่ สิบเอ็ด เป็น Premium AirDrop นะคะ สองอย่างนี้จะเป็นหลักๆที่แจกให้กับทุกๆคนที่ได้ร่วมมาสนับสนุนสินค้าของพวกเรา หรือว่าให้ฟรีๆไปเลยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการดาวน์โหลดว่าสมมุติว่าเราอยากเข้าไปมีส่วนร่วมกับ บี เอ็น เค Token เนี่ยต้องเข้าไปที่ไหนหรือติดตามได้ทางช่องทางไหนคะ
โหลดแอปที่ไหนคะ
จริงๆก็สามารถใช้งานอันนี้ได้ในทางแอป I am สี่สิบแปด ค่ะ แล้วก็จริงๆรายละเอียดเนี่ยเราลงไปใน Facebook Fanpage แล้วอย่างละเอียดเลยค่ะ ก็สามารถไปอ่านกันได้ค่ะวิธีใช้ต่างๆ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือโหลดแอปมาแล้วภายในอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ในแอปพลิเคชันนี้หมดเลย
ก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Google App Store ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Android หรือ iOS นะคะ ของทาง Apple ก็มีเหมือนกันหมดเลยค่ะ แอปพลิเคชันใน iAM สี่สิบแปด สามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือของทุกๆคนได้เลยในในตอนนี้เลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถไปเรียนรู้กับโทเค็นตัวนี้
ค่ะ
หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับพวกเรา บี เอ็น เค ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่
นอกจากนั้นพวกเราก็จะมีการ AirDrop พวกนี้ตามอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็การซื้อสินค้า ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านได้ที่ บี เอ็น เค Token Fanpage นะคะ ซึ่งเป็นเพจทางการที่
ใช่ค่ะ
Facebook นะคะ แล้วก็เรามี White Paper ด้วยที่เป็นเว็บไซต์ที่ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทเค็นนี้ได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
ค่ะ ได้ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวบอกนะคะพี่ ได้ได้บอกนะคะพี่ อาเอกลูก Mini heart เลยก็ได้นะลูก
ตรงกลางค่ะ ดีไล่ไปไล่ไป ข้างบนค่ะ
เข้ามาได้ค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล้องฝั่งนู้นนะคะ
ก็ฝั่งนู้นด้วยลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอ
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอรอเชิญไป
ได้ค่ะ
เสร็จแล้ว